ครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ดวงเศรษฐีคนใหม่ในวันหวยออกประจำวันพฤหัสบดีที่ 2 มกราคมพุทธศักราช 2568 นะครับ ชาวราศีเมถุนนะครับนะเรามาดูนะว่า จะชอบนะครับดวงดาวอันไหนที่จะให้คุณนะก็ลองพิจารณาดูนะครับ ถ้าอันไหนถูกอกถูกใจก็บริหารจัดการเนาะถ้า เรารู้สึกเฉยๆนะครับก็ดูเพื่อความเพลิดเพลินไปนะก็อันนี้เป็นลักษณะของการสุ่มนะครับเผื่อไปตรงจิตตรงใจนะครับกับของคุณนะครับอ่ะนะครับเรามาดูซินะว่าชอบอันไหนบ้าง ดาวพระศุกร์นะครับ นะชาวราศีเมถุนชอบไหมดาวพระศุกร์นะครับ แล้วก็ดาว พระเสาร์กับดาวมฤตยูนะครับ นะแล้วก็นะครับ ดาวพฤหัสกับดาวจันทร์ นะครับ แล้วก็นะครับเบิ้ล นะดาวพระอังคารเบิ้ลเลยนะครับ แล้วก็ดาวพระพุธกับดาวพระราหูนะลองพิจารณาดูนะเผื่อตรงจิตตรงใจกับสำนักไหนบ้างนะก็ประกอบกันพิจารณา นะครับ ดาวพระเกตุโทษทีดาวพระศุกร์กับดาวพระเกตุเนาะ นะครับ แล้วก็ ดาว พระเสาร์นะครับ กับดาวพระพุธนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ สุดท้ายนะครับ ชาวราศีเมถุน ดาวพฤหัสนะกับดาวอาทิตย์นั่นเองนะครับ ก็หวังว่าชาวราศีเมถุนจะเป็นเศรษฐีใหม่ในวันหวยออกนะครับ ก็ลองเลือกดูนะครับนะอ่ะขอให้โชคดีครับ